ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเดินที่ย่านปากคลองตลาดนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดส่งเสริมเกษตรกรไทยนะครับ ตรงแถว ท่าเตียนตรงปากคลองตลาด ตรงนี้ก็จะมีพวก3ล้อมาจอด standby คือจอดรอแม่ค้า เพราะว่า ตรงนี้จะมีแม่ค้ามาซื้อของเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าแถวนี้พวกผักผลไม้ก็ถือว่าจัดว่าถูกอยู่พอประมาณอยู่นะครับ แต่ว่าตลาดก็ไม่เชิงว่าใหญ่ แต่ว่าของในตรงปากคลองตลาดนี่คือเป็นของที่สดมาก เพราะว่ามาจากนครปฐมมาจากราชบุรีก็จะมาตรงนี้ ตรงข้างหน้าซอยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านที่ขายพวกดอกไม้พวกของไหว้ และตรงนี้ โซนตรงนี้ก็จะเป็นพวกนักท่องเที่ยวก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเดิน ย่านตรงนี้ก็ถือว่าเยอะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นอายของตลาดที่เก่า และก็มีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของ คนพื้นที่ตรงนี้ เป็นสิ่งที่ผมดูแล้วว่าก็น่าสำรวจน่าเดินดูเหมือนกันนะครับนี่ มันจะเป็นซอยนะครับ เป็นซอยที่วันเวออกมาจาก สุดซอยตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วจะมีตึกกั้นตรงนี้จะเป็นในลักษณะว่าเป็นตลาดที่แบบบ้านๆที่ลักษณะคือ เป็นรถที่เขามาแล้วก็จะเอาหัวเสียบเข้าไปแล้วก็เปิดท้ายขายของ หรือว่าบางเจ้าก็จะเอาของมาวางอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เป็นลุงที่เขามาขายหอมเขาหอมนี่เขาเอามาจาก ศรีสะเกษเอามาแล้วก็มาวางท้ายรถขาย และก็ตรงตึกข้างในย่านนี้เขาก็จะมีของมาวางอย่างนี้นะครับ เป็นพวกผักผลไม้ และสุดตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีศาลเจ้านะครับ ก็คือเป็นศาลของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็คือเป็นลักษณะของศาลเจ้า และตรงนี้ครับ เป็นแหล่งที่น่าดูมาก ข้างหลังตึกฝั่งขวามือนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นตึกที่เขากำลังปรับปรุงนะฮะอีกไม่กี่ปีก็น่าจะ เสร็จก็น่าจะมีความสวยงามรูปแบบของไทยจริง ๆ นะครับ สวยมาก และข้างบนตรงนี้ครับเป็นที่จอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถ ส่วนข้างล่างจะเป็น ที่ขายตลาดผักผลไม้ดอกไม้นะครับ ตรงนี้ สังเกตไหมครับรถตรงนี้จะมาจอดอยู่นี่ จะมีรถวิ่งเข้าไปรถ เขาจะขึ้นไปลานจอดรถตรงข้างบน ข้างบนจะเป็นลานจอดรถ แต่ว่าเขาจะมีลิฟต์รถเข้าไปแล้วก็ลิฟต์ก็จะเอาขึ้น แล้วก็ไปจอดข้างบน จะเป็นล็อกให้จอดเป็นที่จอดรถนี่อย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับคือรถจะวิ่งเข้าไป แล้วลิฟต์ ดันขึ้นแล้วก็จัดหาที่จอดข้างบน เดี๋ยววันหลังผมจะพาขึ้นไปข้างบนเพราะข้างบนก็จะมีพวกร้านกาแฟมีอะไรเหมือนกันนะครับหน้าเดินนี่ครับตรงข้างล่างที่บอกว่าลานจอดรถเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ ข้างล่างก็จะมีขายผักผลไม้มีพวกเห็นไหมฮะพวกสลัดพวก ฟักทองกะหล่ำหัวแล้วก็มีพวกลูกฟักนี่ฟักทองเขาลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ตลาดนี้แปลกนะครับตรงที่ว่าผักของเขาสดจริง ๆ คือใหม่จริง ๆ แล้วก็มีผักที่ประหลาดๆแปลกๆเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปนี่ครับก็จะมีเป็นพวกมันฝรั่งแครอท แล้วก็จะมีพวกหน่อไม้ฝรั่งอย่างนี้ แครอทนี้จะเยอะผักเหมือนจะไม่เยอะแต่ว่าผักของเขาสดมากครับผักของเขาจะใหม่และถ้าเราซื้อที่ตลาดนี้ผักของเขาสามารถที่จะเก็บไว้เป็นวัน2วันและนี่ครับ จะเป็นเหมือนกับกระหล่ำหัวเหรอแต่ว่าเป็นรูปเป็นหัวใจอย่างนี้เป็นของแบบแปลกๆผมก็ว่ามันก็มีความแปลกประหลาดดีเหมือนกันจะมีผักรูปร่างแปลกๆอย่างนี้เห็นไหมครับมีมะเขือเทศ สองฝั่งเขาจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือจะเป็นมีเอาตะกร้ามาวางแล้วเอาของ มาขึ้นมาวางขาย จะเป็นล็อกใครล็อกมันฟักทองอย่างนี้ฟักทองจะมีลูกเล็กลูกใหญ่จะเป็นลูกน้ำฟักอย่างนี้มันฝรั่ง หัวหอมแขกอย่างนี้ เห็นไหมครับมีผักกาด หัวไชเท้าพวกอย่างนี้จะมีเยอะนะครับแล้วก็เขาจะยัดเป็นถุงเป็นถุงละ10 กิโลมีเผือกมีคือมีความหลากหลายตรงนี้ เป็น เขาเรียกว่ามันจะอยู่ข้างล่างของลานจอดรถ และตรงนี้สะอาดนะครับและนักท่องเที่ยวชอบมาเดินอย่างนี้เห็นไหมครับจะมีคนขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจับจ่ายเห็นไหมครับของของเขาใหม่สดจริงๆนะครับ และมันจะมีอยู่ประเภทแบบหลายๆอย่างมาคละกันจะมีทั้งพวกขายดอกไม้เห็นไหมครับนี่อยากไม้ของที่ขึ้นไหว้ พานพุ่มบูชาอย่างนี้ครับจะจัด จะมีคละกันอย่างนี้ครับและจะมีดอกไม้สดเห็นไหมครับที่มองเข้าไปข้างในลึกๆเห็นไหมครับที่มองเห็นเหลืองๆนั่นคือเป็นอีกโซนหนึ่งที่ขายดอกไม้ นี่เห็นไหมครับโซนตรงนี้ขายพวกดาวเรืองเยอะมากเข้าไปข้างในนี้มีแต่ดอกไม้ นี่ล็อกใครล็อกมันเลยนะฮะ มันจะอยู่คะปะปนอย่างนี้เห็นไหมครับนี่คือ ผัก กะหล่ำหัวที่มีรูปประหลาดที่ผมว่าเป็นรูปหัวใจอย่างนี้กำลังเป็นที่นิยมผมก็มันคืออะไรแล้วก็ตรงนี้จะมีขายพวกผลไม้ ผลไม้พวกนี้ส่วนมากเขาจะซื้อไปไหว้นะครับเป็นของไหว้ มีดอกไม้ที่จัดแล้วก็มีของจัดไหว้ดอกไม้มี หมากพลูแพรอะไรอย่างนี้นี่ตรงนี้จะเป็นโซนขายดอกไม้ดาวเรืองนี่เยอะมากเห็นไหมครับนี่ซูมเข้าไปข้างในจะเห็นเลยนะครับว่า จะเป็นล็อกใครล็อกมันแล้วก็จะมีคนนั่งร้อยมาลัยร้อยดอกไม้แล้วก็จัดดอกไม้ ดอกดาวเรืองนี่เขาจะขายเป็นถุงละกิโลกิโลกิโลละ40 50 70 80แล้วแต่ ของคุณภาพของดอกไม้ นี่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่ที่มี โซนแถวนี้ฝรั่งชอบมาเดินเพราะว่าตรงนี้สะอาดและก็มีของให้เขาดูเยอะเหมือนกัน สังเกตไหมฮะจะมีเป็นลานอย่างนี้เป็นซอยเราสามารถที่จะเดินขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับนี่ ส่วนฝั่งขวามือที่ผมซูมไปให้เห็นเนี่ยตรงนี้จะเป็นขายพวกดอกไม้ ดอกไม้เยอะมากแล้วจะมีคนร้อยมาลัยอย่างนี้ครับจัดพานพุ่มร้อยมาลัย ทำมาลัยกรรมแล้วก็จัดพวกดอกไม้ของไหว้ของอะไรอย่างนี้ฮะฝั่งส่วนฝั่งอีกขวามือฝั่งนี้เห็นไหมครับจะมีคนแก่ขายของเป็นพวก ผลไม้ไม่ใช่ผลไม้พวกผักฟักแฟงแตงกวาอะไรอย่างนี้เห็นไหมและนี่ของยังลงไม่ครบนะครับ เพราะว่าผมมาช่วง4โมงเช้า4โมงเช้านี่เป็นเวลาที่เขาเปลี่ยนกะกัน คือของเริ่มทยอยมาลง ก็เลยดูว่าของยังไม่ได้เยอะ แต่จริง ๆ ของเขาจะเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ เวลาที่ปกติของจะมาวางเทินขึ้น ใส่ตะกร้ามาวางวางอย่างนี้เลย ใส่เข่งไม่ใช่ใส่เข่ง และที่เราเห็นเห็นไหมฮะนี่คือพวก เขาเรียกว่าอะไรหมากพลูยาเส้น นะฮะ พวกยาเส้นนี่ผักเห็นไหมครับ ดูผักตลาดนี้ของเขาพริกกะเหรี่ยงพริก ไทยพริกอะไรมีหมดทุกอย่างนะครับ และของค่อนข้างจะมีหลากหลาย แล้วก็เป็นจุดที่ฝรั่งเขาก็มาเดินเยอะนะตามที่ผมเดินนี่จะมีกลุ่มฝรั่งเข้ามาเดินอย่างนี้นี่ครับซอยที่ผมเดินเข้ามาตอนแรกจะเป็นตรงนี้ ที่บอกว่าที่จอดรถอยู่ข้างบนนี่เห็นไหมที่มองเห็นข้างบนหัวเราเนี่ยเป็นที่จอดรถนี่ตรงทางที่จะออกนะฮะ เราเดินมาตรงนี้จะเป็นทางออกเขาเรียกว่าทางคล้ายๆทางหมาลอดอ่ะมันจะเป็นซอยที่ลอดใต้ตึกออกมาสลับมาในซอยอีกทีนึง นี่ของที่พวกนี้จะวางขายก็จะอยู่ในเข่ง และจะมีคนเข็นเข่งอย่างนี้เข้าออกตลอดนะครับสำหรับตลาดปากคลองตลาดครับ